ล้สิ้นปีแล้ว 1 ปีที่ผ่านมามีใครทำงานหรือว่าเรียนหนังสือหนัก จนกระทั่งไปลงกับที่ฟันบ้าง ใครอยากรู้ว่าอาการที่ไปลงกับที่ฟันเป็นยังไง กดติดตามช่องหมอหยงไว้ได้เลยค่ะ แล้วหมอหยงมาเล่าให้ฟังค่ะ อาการที่ว่าก็คืออาการที่มีการเคี้ยวกัดเค้นตอนที่เรานอน กลุ่มอาการนอนกัดฟัน การนอนกัดฟันเนี่ยมันจะทำให้ผิวหน้าฟันมีลักษณะสึกแบบนี้ก็คือหน้าตามันจะคล้ายๆกับเขียง ลักษณะของฟันที่แท้จริงเนี่ยมันก็จะมีร่องมีปุ่ม มีส่วนต่างๆ ที่จะทำให้เกิดคลื่นที่จะทำให้เกิดการบดเคี้ยวที่ดี แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรานอนกัดฟันไปเรื่อยๆเนี่ยตัวเคลือบฟันก็จะสึก เนื้อฟันก็จะโผล่ทำให้มีอาการเหมือนลักษณะเป็นเขียงเกิดขึ้น บางครั้งก็จะมีอาการเมื่อยคอบ่าไหล่ในตอนเช้าที่ตื่นขึ้นมา หลายคนที่หมอถามไปก็คือเมื่อตรวจทางคลินิกเอ็กซเรย์แล้วก็พบว่ามันมีลักษณะอย่างนี้ทั้งสิ้น แต่คนส่วนใหญ่บอกว่าไม่มีอาการ เหตุผลที่ไม่มีอาการก็เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะรู้ตัวตอนที่เรานอนหลับ มีเพียงแค่ 30% เท่านั้น จากงาน paper ที่บอกว่าคนไข้จะรู้ตัว ดังนั้นเวลาที่หมอเจอเคสแบบนี้เราก็จะแนะนำให้คนไข้ว่าดูทรายแล้วอาการของคนไข้น่าจะเป็นกลุ่มอาการนอนกัดฟัน หมอก็จะแนะนำให้ใช้เครื่องมือ ซึ่งเครื่องมือเขาก็จะเรียกว่า splint หรือว่า night guard ไอ้ night guard เนี่ยจะเป็นตัวแรกที่หมอใช้ให้คนไข้ที่บอกว่าตัวเองไม่มีอาการ ซึ่งเจ้า night guard เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เป็นลักษณะของฟันบน คือพิมพ์ปาก แล้วก็เอาไปทำเป็นส่วนเฉพาะบุคคล โดยเริ่มต้นเนี่ยอาจจะมีตั้งแต่แบบนิ่ม หนานิ่ม หรือว่าก็เป็นแบบนี้เขาเรียกว่า Durasoft คือข้างนอกจะเป็นส่วนแข็ง ข้างในจะเป็นส่วนนุ่ม ชิ้นงานนี้เนี่ยหมอชอบเพราะว่าจะทำให้คนไข้ใส่ง่าย ในผู้เริ่มต้นที่จะใส่ แล้วก็สามารถที่จะเป็นตัววินิจฉัยได้ว่าถ้าใส่แล้วเนี่ยไม่กี่วันต่อมาหรือแค่หลักเดือน กัดขยี้จนขาด ก็แสดงว่าคุณเป็นคนไข้ที่นอนกัดฟัน โดยที่เจ้าชิ้นงานตัวนี้เอาไม่อยู่ แต่ถ้าบางคนเนี่ยไม่รู้ตัวพอใช้ไปรึบก็จะเป็นรอยข่วน พอเป็นรอยข่วนใช้ไปสักพักก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วก็หาย ชิ้นงานนี้ก็จะถูกนำไปใช้ต่อไปเรื่อยๆ ในกรณีที่ชิ้นงานขาดเราก็ต้องเปลี่ยนไปเป็น occlusal splint หรือเป็นแบบแข็ง ซึ่งแบบแข็งตัวนี้จะทำให้เกิดการรักษาเกิดขึ้น แล้วก็จะนำไปใช้งานต่อๆไป แล้วก็เรียกคนไข้กลับมาตรวจ ถ้าคนไข้ใส่ night guard หรือว่า occlusal splint นะคะ จะทำให้ 1 ลดแรงบดเคี้ยวทำให้ฟันเนี่ยใช้งานกับเราได้นานขึ้น 2. ลดกลุ่มอาการปวดคอบ่าไหล่หรือตอนเช้าที่มีการกัดเค้นขยเยอ 3. คนไข้ส่วนใหญ่จะบอกหมอว่ารู้สึกสบายขึ้น และก็มีเคสหนึ่งบอกว่าขอบคุณมากเลย หมอพี่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าพี่เป็นแบบนี้ ขอบคุณจริงๆนะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนกัดฟันหรือว่าเครียด อย่าลืมคุยกับคุณหมอถึงเจ้าตัวนี้นะคะ